โอเค วันนี้ผมมาในคอนเซปต์ของปืนพี่ Art AirsoftGun เพราะว่าผมไปดูคลิปที่พี่แกเล่นCall of Duty Modern Warfare ใน Warzone แล้วพี่แกใช้ปืน M13 ซึ่งใน เวอร์ชัน mobile ทางตัวเกมได้เพิ่มปืน M13 เข้ามาแล้ว ผมเลยสนใจอยากแต่งปืนตามพี่อาร์ต
M3 เหรอ
ใช่แต่งปืนตามพี่อาร์ตเลย ซึ่งปืนนี้คือปืน M13 ที่ผมแต่งจนครบแล้ว ซึ่งสิ่งที่ผมใส่ก็จะมี Silencer อันดีสุดเลยนะ แต่ Silencer จะเก็บเสียงได้แล้วเพิ่มระยะ damage มากขึ้น ส่วนอันที่ 2 เป็น ลำกล้อง RTC Heavy Load Barrel ขนาดลำกล้องยาวสุดอะไรอย่างนี้ สามารถยิงความแม่นยำในระยะไกลได้ เพิ่มระยะ damage ลดแรงดีดแนวนอน แล้วก็ลดแรงดีดแนวตั้งด้วย ต่อมาเป็น grip มือผมใช้เป็น grip สามเหลี่ยมนะ ก็ทำให้แรงดีดแนวตั้งลดน้อยลง แล้วก็ความแม่นยำเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้ ต่อมาเป็น magazine ผมใช้เป็น 60 นัด และกล้อง ซึ่งในกล้องที่พี่อาร์ตเขาใช้อ่ะจะเป็นกล้อง ACOG ที่ติด Red Dot ข้างบนด้วย แต่ในเกมเวอร์ชัน mobile อ่ะมันยังไม่มา เพราะฉะนั้นผมจึงใช้เป็น กล้องscope คูณ 3 ประมาณนี้ โอเค ทั้งหมดก็มีแค่นี้แหละ แล้วก็แต่ง skin ได้ตามใจชอบ แล้วก็สุดท้ายเป้าเล็ง ซึ่งเป้าเล็งที่พี่อาร์ตใช้เขาจะเป็นเป้าเล็งแบบนี้ คล้ายๆแบบคล้ายๆกันนะ เอาละทีนี้คือผมก็แต่งเรียบร้อยแล้ว ผมก็ยังไม่ได้ไปทดลอง test เลยว่าปืนมันเป็นยังไง แต่แค่ไปลองในโหมด multiplayer มาก็โอเคเลยแหละ แล้วผมก็พร้อมแล้วล่ะ ไปในโหมด Black Ops มาเลยลุยโลด ไม่ได้เล่นนานมาก Black Ops อีก 3 วัน Battle Pass ก็จะรีแล้ว เพราะฉะนั้นเล่นก่อนจบแล้วกัน
นะครับอยู่กับผมกับเกม Battlefield 4
เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ละ
เฮ้ยไม่ใช่
แหมเราสองคนนี่ช่วงนี้ติด Battlefield 4 กันเนาะ <laughs> โอเค
ก็มันมีความขายอ่ะ <laughs> ก็มันมีความขาย
ใช่ มีความคล้าย ใช่ ถึงแม้เกมมันจะคล้ายๆกัน แต่ก็คนละค่าย <laughs> โหลดก่อน ตรงไหนวะตรงไหนวะ
หลัง
หลังเหรอ
ตั้งหนาไม่เห็นประภาคารแล้วนะ
อ๋อประภาคาร เห็นแล้วแล้วไป ยี่ประภาคาร ประภาคาร A4 เปล่าวะ
ประภาคาร
<laughs> ระวังด้วย อาจจะมีไอ้เชฟเพิร์ดรออยู่
อาจจะเจอแก๊งพี่เบเขาเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ยชิบหายเชฟเพิร์ดเหรอ เชฟเพิร์ดแน่ๆเลย <laughs> อุ้ย
เฮ้ยมันไปนู่นมันไปนู่น
มันไม่ได้มีแค่เราที่คิดเว้ย
มันไปนู่น
มีคนอื่นคิดเหมือนเราเลย
มันไปนู่นมันไปนู่น เฮ้ยแต่เพื่อนมันอาจจะอยู่แถวนี้เช็คก่อน
เช็คก่อนเช็คฟังเสียงเท้าฟังเสียงเท้า กระเป๋า ไม่มีปืนเลยไม่มีปืน
ได้ AK มากระบอกนะ
ได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วโอเค sniper หนึ่งกระบอกสวย ฟังเสียงเท้าให้ดีนะตีนะฝากฟังดูฝากฟังหน่อย ผมจะขึ้นไปเฝ้าอาคาร
ได้เดี๋ยวผมดูข้างล่าง
ไหนอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้เห็นลงนะ ผมจะเข้าไปเฝ้าบนภัตตาคารเอ้ยไม่ใช่ประภาคาร
เฮ้ยมี Barrett ตรงนี้ว่ะ
โอ้โหสวยเลย เหมือนนัดกันมาแฮะ โอ้โหกูเวียนหัว
Barrett อยู่ข้างล่างพี่เสียงเท้า
เสียงเท้า
เข้ามาแล้ว
จัดการเลยจัดการเลยเออเอาเลย
ทักหน้าประตูเลยสัตว์เปิดมามึงตายแน่
ผมดูเช็คข้างบนให้เช็คข้างบนให้ ข้างบนเคลียร์ หวังว่าไม่มีใครนะ
อย่าหวังว่าสิ
ปืนอันนี้ดีกว่า
เล่น Barrett กับ AK ดีกว่า
เอาเลย อีตีเป็น snipe ระยะไกล น่าจะเคลียร์นะ น่าจะอย่าวางกาด
ตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว
ดูดีดูดี เห็นล่าสุดอยู่ตรงไหนวะ
เห็นล่าสุดมันลงไปแถวๆถนนตรงเนี้ย แล้วก็ไม่เห็นมันละ
มันน่าจะหนีไปแล้วมั้ง หรือไม่ก็ อาจจะมาหรือเปล่านะ
ไปเถอะเราก็ควรไปละ
เราควรไปอยู่นานไม่ได้ไป เฮ้ยใครวะอีหนู
เฮ้ย
เล็ง snipe
ยืนนิ่ง
เล็ง snipe อยู่เหรอ ล่วงไป เป้านิ่งเนี่ยของกู เป้าเคลื่อนไหวนี่ไม่ค่อยโดน <laughs> ไปเราไปเถอะ ไปเลย เฮ้ยไม่ต้องข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไม่ต้องนะไม่ต้องนะ ใช่ปะใช่ปะเออโอ้โหมาสักไกลเลย
โอ้ยเหี้ยติดต้นไม้
ไอ้ มึงขับปืนไงเนี่ยโอ้
เอาติดแล้วออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เวทเอ้ย โอเคพื้นที่โล่งพื้นที่โล่ง M13 M13
ปาระเบิดควัน
กูมาแล้วกูมาแล้ว M13 อยู่ไหน
อำพราง
อยู่นี่ yes ได้แล้ว โอ้ยขวัญ โอเคมาแล้วยังไง M13 สวยเลย งามมากงามมาก โอ้ยมีหนูทดลองให้ลองแล้ว โอ้ยดีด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 เอาเรื่องแต่ก็โอเค
อะไร
yeah reload อีก โอ้โหท่า reload เร้าใจมาก เก็บกระสุนเก็บกระสุนค่อนข้างคุมยากนิดนึงนะมันต่างจาก PC เข้าใจแหละ
ไปไปไป
ไปเลยไปเลยไปไหนต่อวะ
แม่งติดกูลืม
มันติดจะไปยังไงเราปะโถ
จะหาเอานี่แหละครับ
reload ยัดเข้าไป
เฮ้ยโหลดเอามันเอาได้กี่ทีวะ
เออลองดิลองดิ
เปลี่ยน AK ซะหน่อย เฮ้ยเอาได้อีกโอเค
เอาสวยดิมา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 
เอ้าไม่ได้แล้ววะ
อ๋อคุณเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นโอ้นึกว่าเก็บได้สองอันเลย
แสดงว่าได้ คนละที
ถ้าเก็บได้สองอันนี่บันเทิงอ่ะ
บ้านกลางทุ่งข้าวโพดมีสวนอย่างเงี้ยแล้วมีฮอจอด
เออเดี๋ยวเหมือนกูเห็นคนในอาคารในอาคารนี่ไงนี่ไง
Enemy is near.
ในอาคารในอาคารเลย ลงมาลงมาลงมา ในอาคารในอาคาร
เปิด
ตาดีมีชัยกว่าครึ่งเว้ย ไหนบ้านอยู่ไหนนะสองตัวสองตัว
เปิดนำร่องจ่าอย่าเพิ่งเข้า
โอเคโอเครอก่อน นี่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 อยู่นี่นี่
Engaging the enemies.
โอ้ยคุมยากเหมือนกันเว้ย ก็ได้อยู่มาเลย reload อีก ยังไงเป็นแล้วเป็นแล้ว เออยิงเป็นชุด work ว่ะเออยิงเป็นชุด work โอเคโอเค ถ้าเรายิงรัวเลยมันจะดีดขึ้นฝาเพราะฉะนั้นเราต้องยิงแบบเป็นชุด
สวย เฮ้ยไปไหนขึ้นฮอดิเฮ้ย
เออ ก่อนขอเก็บของก่อน กระสุนจะหมด
เนี่ยฮอจอดอยู่กลางทุ่งนี้
เฮ้ยยิงเป็นชุดได้นะยิงเป็นชุดโอเคนะ ได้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 อยู่ได้อยู่ แนะนำครับยิงเป็นชุดน่าจะโอเคกว่า โอเคไปเลย
เฮ้ยบ้านนี้มีคน
จริงเหรอ
เนี่ย
ไหนวะไหนวะ
จ่าโดดโดด
เอาโดดโดดโดดกระโดด
คนอยู่ข้างล่าง
เห็นแล้วเห็นแล้วไปไหนไปไหนโอ้พลาด
อุ้ยเจ็บเจ็บแต่ไม่ตาย
ไม่ตายเหรอครับนี่ตายแล้วนะ มีคนอยู่ในฟาร์มระยะไกลเลย
มีคนเดิน
พลาด
วางหลังด้วยจ้ะ
เฮ้ยแม่งเก็บของแม่งเก็บของ sniper ระยะไกล
กลางทุ่งกลางทุ่ง
โอ้ยพลาด พลาดอีกแล้ว โอ้โหไม่แม่นเลยกู อ๋อฝึกยิงมาใหม่เลยกูเนี่ย
เฮ้ยมีตีนอยู่ข้างล่างแล้ว
โอเคโอเคเคลียร์ด้านล่างก่อนดีกว่า สิ่งตีสิ่งตีอย่างงี้อย่างงี้ มันออกไปแล้วออกไปแล้ว
The airdrop is coming.
ได้ยังได้ยัง
เคลียร์เคลียร์
ก่อนยิงเช็ค
เมื่อกี้มีตัวทุ่งกลางทุ่งเยอะแยะเลยระวังด้วย
กลางทุ่งเยอะแยะเลยเมื่อกี้ งั้นกูสเปรย์ระยะไกลด้วย
จ่าวง
M13
เอาวงก่อน เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
Engaging the enemies.
เข้าวงโอเคเข้าวงเข้าวง ช่างมันก่อน เอาชีวิตให้รอดก่อน อย่าเพิ่งไปหิวคิวไม่ดีไม่ดี สลับแม็ก โหท่าที่โหลดปืนสามเร้าใจมากส่งตรงจากเรื่องวอลแฟร์ ฮึบ โดดลงน้ำ ทำด้วยดำด้วย
เฮ้ยข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ ยังไงนั่นไง ลงแม่น้ำไปแล้ว
เฮ้ยในน้ำในน้ำ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไปชุดยิงไปชุด โหไอ้ดอกแม่งมาบังมันพอดี
Revived flight will arrive in 1 minute.
โอ้ยแย่งคิวไอ้สัตว์แย่งคิว ไปไหน ยิงเหนือดับยิงเหนือดับ
Down to the last five teams.
โอเคล่วง โอ้สเปรย์ระยะไกลไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ยังไหว
เกมบั๊กไงวะ เฮ้ยหลัง
ใครยิงอะไรวะเฮ้ย มึงไงฮะมาทำอะไร reload ยัดใหม่ ไปต่อไอ้เชี่ยกระสุนจะหมด <laughs> สเปรย์ระยะไกลไม่ค่อยโดนเลยวะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ระยะไกล ของแบบนี้ต้องหยุดการฝึกฝน
เฮ้ยมันกล่องโหลดเอาใช่ไหมนะ
Almost ready.
กูว่าน่าใช่ มีกระสุนเพิ่มไหมวะ
ตบด้วย
กูขอไปกู้ศพก่อนนะเผื่อมีกระสุนให้บ้าง
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
นิดเดียวมึงก็จะถึง airdrop แล้วมึงก็ไม่ไปเอา airdrop นะ
ไอ้ดอกมีลูกกระสุนให้เปล่าไม่รู้อะ ก่อนไอ้ดอกอยู่ข้างหน้าแล้วไม่เก็บสักหน่อยเดี๋ยวมันจะน้อยใจมา
Airdrop has been delivered.
โอ้มีให้ดีว่ะโอ้อะไรของกูวะเนี่ย ลูกซองสีแดงด้วยว่ะเฮ้ยเอาไหมวะ เอาสักหน่อยแล้วกัน ลูกซองมา
The last revived flight will arrive in 1 minute.
reload เฮ้ยใครส่งข้อความอะไรมาเพื่อนพี่ส้ม <laughs> รอก่อนนะพี่ <laughs> อุ้ยเสียงมาแล้วไง อุ้ยวงแม่งเต็มใจมาก
โอ้โหไปเถอะอยู่ตรงกลางไม่ได้อันตราย
เออไป อุ้ยเสียงปืน
ก็เป็นใจนะ
ว่าเรือใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยตรงเรือนี่ ว่าอยู่เสียงแม่งอยู่ตรงไหน
เสียงแม่งอยู่เรือโหไกลมากไกลมาก โหแม่งอยู่นู่นเลย
จ้าหลังหิน
หลังหินไหนหลังหินไหน โอเค
ไม่ให้มึงอะหลบหลังหิน
โอเคกูจะสเปรย์ยังไงวะเนี่ย M13 กูปรับ burst mode ไม่ได้ปรับโหมดการยิงไม่ได้ ยิงได้ถ้ายิงแล้ววะ ไม่ค่อย ระยะไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ แต่ M4 นี่น่าจะพอได้ M4 นี่คือระยะไกลเหลือๆเลย แล้วกูก็ดันทิ้งสไนไปซะละปะโถเอ้ย
เดี๋ยว
มันโดดลงมาแล้วโดดลงน้ำไปแล้ว มันดำมันดำมันดำ
ตัวอยู่ในบ้าน
ไหนวะ
บ้านที่ผมยิงอยู่เนี่ยข้างหน้าเนี่ยหลังน้อยอ่ะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
Almost ready.
ที่เดียวกันชุดซามูไรสองตัว
แล้วไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันหมดเลยว่ะ
ก็แตก
สวยสวยสวย
วิ่ง
เหลืออีกสอง
วิ่งมันวิ่ง
มัน เฮ้ยโดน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 
จะขึ้นรถ
The safe zone is collapsing.
หัว โดนเกาะโดนเกาะ reload อีก
นี่ไง
สวย
ตายคารถไอ้สัตว์
ลงไปหนึ่ง ลงไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง
ไปหลบอยู่หลังรถมึงฉลาดมากไอ้เหี้ย
แล้วกูยิงรถระเบิดเลยนะเอาปะ อีกตัวอีกตัวหนึ่ง
แบตนำ
อีกตัวหนึ่งกูว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆ
มาแล้ว ตีนมา
ยังไงนั่นนะตรงไอ้ดอกตรงไอ้ดอก
โดนตรงแฟดเลย
มาแล้วผมมาแล้ว อือหือ
นี่ไงแตก
เย็ดเก้โอ้โหตีเก็บงานอีกแล้วว่ะ
ไม่มันไม่เห็นผมล่องหน
โอ้สุดยอด
ผมปาแฟดไปตรง airdrop แล้วมันเสือกมาตรง airdrop พอดีเลย
โอ้ยได้ที่หนึ่งอีกแล้วเว้ยโอ้ย6-6เท่ากันเลย
มันเลยจ้าฮะ
มาดิจ้าฮะ
โดน
แต่ M13 ผมแต่งแบบตามพี่อาร์ตนี่มันไม่ค่อย work นะมัน work แค่เวอร์ชัน PC
ก็เงี้ยแหละคนละค่าย
ไม่ใช่คนละค่ายคือเกมเดียวกันเลย เย่ป๋าส้มมาแล้วเอ๊ะ เดี๋ยว ผมคิดว่า M13 ผมนี่ผมจะแต่งในสไตล์ของผมเองนะ เปลี่ยน grip มือ อันไหนดีวะ
ได้ที่หนึ่งฮะ
อันนี้โอเคมี grip มือลำกล้องอันเดิมนะ ข้อเสียคือการควบคุมปืนเว้ยคือมันแรงดีดสูงอะ ค่อนข้างแบบไม่ค่อยโอเค เพราะฉะนั้นผมเอาเป็น grip มือแบบนี้แล้วกันเนาะลดแนวดิ่งและเพิ่มความแม่นยำมากขึ้นอย่างนี้แหละ มี fix ด้วย
มีค่าอย่ามาซ่ากระดุมไทย
อย่างภาษากระดูมไทย ส่วนเก็บเสียง
แคนดุมไทยฮะ
อันนี้ก็ดีอยู่แล้วเปล่าวะก่อนนะ มีอันไหนโอเคมั้ง เก็บเสียงนี่ดีสุดละ
จากเป้าแคนดุมไทยอ่ะไอ้น้อง
ลำกล้องเราเน้นยิงระยะไกลเพราะฉะนั้นอันนี้ ส่วนกล้องก็อันเดิมโอเคผมเปลี่ยนแค่กริปมือเฉย น่าจะโอเค
ประภาคารคนน่าจะลงเยอะไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาคนเยอะเกินไป เราสู้ไม่ไหว
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ไปเรือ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 
เรือเหรอไกลไปไหมนะ
เรืออยู่ไกลยิ่งไกลคนมันยิ่งไปน้อย
แล้วเราก็ไปไม่ได้ด้วยเช่นกันหรือเปล่าลองดู
ไปได้ มีสลิงให้โหนถ้าไปไม่ถึงอ่ะ ถึงแน่นอน
เฮ้ยเชื่อถึงว่ะเฮ้ยถึงจริงเฮ้ยเชื่อถึงว่ะ โอ้โห คีเคมาได้ไงวะเนี่ยโหมีเรือ standby เลย
อ้าวไอเบอร์สี่ไม่ถึงว่ะลงน้ำ ไอ้ <laughs> ส้มก็ไม่ถึง
โอ้ย คนอื่น
ก็ไม่ถึง
คนอื่นเขาถึงกันหมดยกเว้นมึงเหรอเนี่ย ระวังนะระวังนะอาจจะมีคนมาก็ได้อย่าเพิ่งตายใจ
จะจุดพลุทำไมเนี่ย
จุดผู้ฉลอง2ครบรอบ2 ปีของ Call of Duty
Airdrop has Never mind.
ฮัลโหล what the fuck
The revived flight will arrive in
เฮ้ยตี ข้างหน้าข้างหน้าเราข้างหน้าเราเลยโอ้โหเสิร์ฟถึงที่ <laughs>
โอ้
ข้างหน้าเราเลยเนี่ยรอเสิร์ฟถึงที่เลยเว้ย ขอบคุณครับ
พิซซ่ามาส่ง <laughs> พิซซ่ามาส่ง
พิซซ่ามาส่ง
อย่าบอกนะลงข้างล่าง ใช่ไหม
เดลิเวอรี่ airdrop ถึงที่
แมตช์เมื่อกี้ มันก็เป็นใจมาลงตรงข้างหน้าเลยนะ
<laughs> เออใช่ใช่มันตรงใจมากเลย
แมตช์เมื่อกี้ เออรอบนี้แม่งมาลงถึงที่เลย
ลงใกล้เหี้ยเลย <laughs> เลยครับพี่ครับ M13 มาหาป้าป๋ามาแล้วลูก ไหนดูซิโอ้ว่ะ ทดสอบปืน โอ้ยิงนิ่งขึ้นเยอะ <laughs> โอเคสวยแต่ว่าใส่สามเหลี่ยมมันจะดู tactical มากกว่านี้ เธอแบบถ้าดูท่าทุยถ้าจับปืนของเราใส่กริปมือจับตรงเนี่ยมันจะจับแบบนี้ไปเลยของจริงคือต้องยกนิ้วโป้งขึ้นมาด้วยเพื่อเป็นการแบบว่าให้ยิงแบบตรงมากขึ้นให้ยิงแบบ tactical มากขึ้น แต่นี่คือจับทั้งกำเลย
Airdrop has been delivered.
โอเคไปได้ปืนละไปลองของกันดีกว่า
เดี๋ยวจับ อะไรไว้ส้มมันมาหอมแก้มอะไรกูวะเนี่ย
เฮ้ยคนเขารักกัน
ยังไม่ใช่เวลามา love scene เธอตอนนี้
คนเขารักกันแหน
เออจู่ก็มาเดินมาหอมแก้มเออ
<laughs> เฮ้ยเหี้ย
ใช่เรื่องเฮ้ยเหี้ย
โหไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ
อย่าเหี้ยดิกูตกใจกับมึงเนี่ย
ตกใจหมดไอเวน
มึงเหี้ยกูก็ตกใจตามมึงเนี่ยแม่ง
อยู่ดีๆก็มาจากไหนก็ไม่รู้
นะมึงนะไอ้เหี้ยตั้งแต่ไอ้ Left 4 Dead แล้วมึงไงไอ้เหี้ย
<laughs>
เอากูตกใจไปด้วยเลยไอ้เหี้ยนะ
ตกใจไปด้วยเลย <laughs> โอเคใส่เกราะเพิ่ม เติม
ไปข้างหน้าวะนะ
Revived flight will arrive in 1 minute.
ข้างหน้ามีอะไรกันเหรอ อือหือรัวใช้ได้
คนมาขอลายเซ็น
แต่ปืนนี้ในโหมดโดดร่มไม่มีปรับโหมดการยิงแล้วเนี่ย เฮ้ยเชี่ยคนนี่วะ ไปไหนฮะ
Terminal is almost ready.
ไปไหน
Airdrop has been delivered.
โอ้ดูดิครับมันดูยิงนิ่งขึ้นเยอะเลยครับผม <laughs> ต่างจากกริปมือสามเหลี่ยมริบรับเลยครับ แนะนำใครอยากยิงนิ่งแนะนำว่าใส่กริปมือจับตรงดีกว่าครับผม
จีเนียส เป็นอะไรที่จีเนียส
เป็นอะไรที่ genius สุดๆเลย ได้แล้ว
ถ้าอยากจะหน้าเลือดให้ถามเมียฮะเดี๋ยวเมียจัดให้
โอ้โหหน้าเลือดเลย
The revived flight will arrive in 1 minute.
ใช่ไหมเธอ
<laughs> ไม่ใช่หน้าแบบมีเลือดนะหน้าบวมด้วย
Airdrop has been delivered.
เอาไม่อยากลอง
เฮ้ยใครวะใครวะ
เฮ้ยทำไมต้องมาตามกูด้วยนั่นไงมันจะจัดกูแล้ว
Engaging the enemies.
ไปไหน
โอ้ย
หลังต้นไม้
เอา เปิดเด้อ
ถอยไปไหนครับพี่
จะเล่นกูแล้ว
ยิงไปชุดยิงไปชุด
รถขึ้นรถ รถขึ้นรถ
ล่วงไหมล่วงว่ะ กูสเปรย์ตั้งเยอะไม่ตายเลยสัตว์เลย <laughs> A10 คือ A13 มันเหมาะกับการยิงระยะใกล้มากมากกว่าระยะไกลนะเออผมว่าคิดว่างั้นแหละ ขึ้นเร็วอย่ากวนตีน
เตะค้าง เร็วๆ
ขึ้นเร็ว
เดิน
น้องไม่ขึ้นกูไปนะฮะ
อู้ เดี๋ยวนี้
ขึ้นดิ เจปะโถเดี๋ยวอย่าให้กูเรียกอีเจนะ
ไปไหนแล้ววะน่ะ
The airdrop is coming.
เบอร์สี่ไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ว่าอย่าไปเหอะเบอร์สี่เนี่ย ไปแล้วมีลางสังหรณ์ว่าเราจะตายวะ
ก็ถ้ามึงรู้สึกงั้นก็เอาเลย ปล่อยไป
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยไม่มี loadout ลงใกล้ๆ
สนใจเปล่า อุ้ยโอ้รถถังรถถัง
นั่น
มีฝั่งตรงข้ามใช้รถถังว่ะ ต้องหาอาวุธต่อต้านละ
วะ หายไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
นี่ อุ้ย จะออกไงแล้ววะเนี่ย
เอาปะโทเอ๋ย
มีทางเข้าก็ต้องมีทางออกสิวะ
เฮ้ยนั่นใครวะนะยืนกลางถนนเลย โอ้โหยิงไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ยชนแม่งเลย
ล่วงโอเค
The revived flight will arrive in 1 minute.
โหลดเอาอยู่ไหนวะ
รถเอาอยู่ตรงนู้น รถถังศัตรูอะเอาไงดีวะจะสู้กับมันยังไงดี
เอาปืนไปขอยืมเฮ้ยข้างหน้าคนตรงเอดอ
ฮะ โอ้นั่นไงนั่นไง
Engaging the enemies.
โดนโดนโดน ล่วงโอเค
เสียงปืนยิงมาจากไกลๆว่ะ
เหรอ ระวังหัวนะ เอาไงดีวะ
นี่
Chip terminal is almost
Barrett
ปืน
ready.
กู
100 นัดเต็มหลังฮะจังหวะนี้
มาเลย รอยหน้าติดหลัง กูเอา Barrett แล้วกัน
จ้า จ้า
วะ
ดูนี่ ดูนี่ อันนี้ปืนกลหนักฮะอันนี้ก็กลหนักฮะ
ไหนวะ โอ้โห
<laughs> กล
ไอตีแม่ง heavy เต็มตัว
แต่เสียก็เสียอย่างตรงเดินช้านี่แหละ
เดินช้าด้วยนะ
Safe zone is collapsing.
อาจจะเป็นข้อเสียได้
The airdrop is coming.
ผมยิงเช็คข้างหน้าก่อนนะเผื่อมีคน
Exploration begins.
พื้นที่แม่งโล่งแล้วเคลียร์ ระวังให้ดีนะ ระวังงูด้วยเฮ้ยรถถังรถถังมารถถังมา ลบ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 หาที่หลบหาที่หลบ
อู้อู้ เจ้า
รถถังมารถถังมาอุ้ยพี่ส้มพี่ส้ม
ล่องหนเลยเฮีย
หายชิบหายชิบหาย
The last revived flight will arrive in 1 minute.
ลบก่อนลบก่อนลบก่อนเราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ ตีมันไปทางมึงแล้ว เชี่ยเอา Barrett สู้แม่งเลย
อ่ะอีดอกไม่เห็นกู <laughs>
ว้าวสวยเลย
เพื่อนมันน็อกตัวหนึ่งรีบรีบมารีบมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันไอตัวขาวตัวขาวเราไปหาระวังระวัง เสื้อสีขาวนั่นไงเออสวย
ไป
ใครมีระเบิดไหมทำรถถังทิ้ง
นี่มา
ทำรถถังทิ้งเร็ว เดี๋ยวมีคนใช้ต่อ
อู้โอ้
ทำลายทิ้ง เดี๋ยวไม่มีคนใช้ต่อมันจะเกิดเรื่องเอา เออสวย
ไอ้นี่มี Barrett ม่วงไอ้ Barrett สีแดงเลย
โอเคดีดีดีใช้เลยใช้ได้ใช้เลย
คูณ8ด้วย
สาเหตุคือใส่เราต้องทำรถถังทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมีคนอื่นต้องมาใช้ต่อ เดี๋ยวมีคนขโมย
แม่
ระวังระวัง
สาคิดไว้อย่างดีเลยว่าคงจะต้องเอาระเบิดหลายลูกเพื่อปาดรถถังฮะไม่ต้องละ
ไม่ต้องแล้ว นี่เป็นไง13ในเรื่องอยู่เว้ย
เฮ้ ย เฮ้ยเฮ้ยวงเล็กละ
ผมเริ่มเล็กละเฮ้ยเราอยู่ที่สูงขึ้นแล้วก็เราต้องอยู่ที่สูง
จังหน่อย ใครยังปั๊มเกาะไม่เต็มอ่ะปั๊มให้เต็มนะ
ผมปั๊มเต็มแล้วปั๊มเต็มแล้ว พยายามอยู่ที่สูงนะชิบหายอยู่ที่สูงอยู่นอกวง เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นเออนั่นไง ล่วงไปอีกหนึ่ง รับ โอเค
จุกระสุน100 นัดให้เต็มฮะ
ผมจุกกระสุนให้เรียบร้อย
โอเคเต็มละ
ผมยิงเช็คให้
พร้อมกราดแล้วฮะ
เฮ้ยตรงนั้นตรงนั้น ยังไงยังไง ล่วงไปอีกหนึ่งสวย
Getting close to victory.
เหลือตัวเดียว
รีโหลด กระสุนเพิ่ม
บ้านนู้นแน่เลยว่ะ
จับตาจับตัวให้ดีครับทุกผู้ชมเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า ตาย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 เออโอ้ยตีเก็บงานแกวะ โอ้ไม่ทันวะ โหผมเกือบจะฆ่าได้แล้วไอ้ตีแม่งเก็บก่อนโอเคแต่ก็ที่หนึ่งแล้ววะ โอ้ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยผมแนะนำเลยนะ M13 ควรติดกริปมือจับตรงว่ะแม่งยิงนิ่งมาก โอ้โหสุดยอดแต่ผมฆ่าไป7ตัว เยอะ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 มาก สุดยอดว่ะโอ้โหที่หนึ่งสองครั้งเลยเว้ยเฮ้ย ต้องขอบคุณ M13 ของพี่อาร์ตขอบคุณที่บอกเทคนิคการแต่งปืนนี้มา
เออว่ะ
ขอบคุณครับจริงๆขอบคุณมากๆแต่ต้องแบบไปปรับเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
ให้มันดีกว่าเดิม
<laughs> ที่มันดีกว่าเดิมใช่ เขาเรียกว่าเอาไปต่อยอด โอเคครับแนะนำนะครับ M13 กระบอกนี้แต่งตามนี้เลยก็ได้นะใครสนใจ ยอดว่ะ